นี่สัมมาทิฏฐิท่านแบ่งเป็นสองระดับ สัมมาทิฏฐิสามัญ เรียกว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิ และสัมมาทิฏฐิ ระดับโลกุตระแบบดับทุกข์ นี่สัมมาทิฏฐิใน ระดับสามัญ คือคำสอนที่ พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าเราควรจะรับไว้ เหมือน ในภาษาอังกฤษจะมีศัพท์ว่า working hypothesis ก็คือว่าเป็น สมมติฐานเราถือไว้ก่อน เราก็ยอมรับว่าไม่สามารถจะ พิสูจน์ได้ในขณะนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่พุทธองค์ว่าถือไว้ก่อนซะเพราะว่าจะช่วยให้ได้เข้าใจอะไรหลายอย่างซึ่ง ถ้าไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้หรือไม่รับไว้ เป็นสมุติฐาน จะไม่ค่อยก้าวหน้าในธรรม โดยจะช้า หลักสำคัญ ใน โลกิยะหรือสามัญสัมมาทิฏฐิ คือการ เชื่อในกฎแห่งกรรม ในการเชื่อในกฎแห่งกรรมถือว่าการกระทำ ด้วยเจตนา ไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจย่อมมีผล และชีวิตของเราจะเจริญจะเสื่อมก็เพราะกรรม ที่กรรมก็ผลกรรมก็ชื่อว่าวิบากกรรม แต่กรรม <coughs> จะมีผลอย่างไร นี่ก็ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัย ที่สลับซับซ้อนมาก ที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ข้อสำคัญก็คือมนุษย์เรา สามารถอยู่เหนือกรรมได้ เพราะกรรมเหมือนกับเป็นวัตถุดิบ เมื่อเรามีกรรมเก่าจากชาติก่อน อย่างมากก็ทำให้มีแนวโน้มและมีความง่ายที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะ ทำให้มีอุปสรรคบางอย่าง หรือว่าถ้าเป็นกรรมดีก็ทำให้เราเรียกว่าบารมีใช่ไหมก็ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีโอกาส เอื้อต่อการ ความเจริญหลายอย่าง แต่ที่สำคัญที่ควรจะสังเกตก็คือถ้าเราไม่ฝึกตัวเอง ชีวิตของเราจะถูกกำหนดโดยกรรมเก่าซะส่วนใหญ่ กรรมเก่าเป็นยังไงชีวิตของเราก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราปฏิบัติ ธรรมแล้ว จะสามารถ อยู่เหนือกรรมได้คือชีวิตของเราไม่ต้องเป็นไปตามของเก่าเสมอไป